เมื่อวานนี้ไถฟีดโซเชียลแล้วก็ไปเจอว่าเพื่อนสมัยเรียนออกรถใหม่ค่ะทุกคน ในความรู้สึกคือรู้สึกยินดีไปกับเขาด้วย เหมือนกับว่าตัวเราเองไปออกรถใหม่กับเขาด้วยอย่างนั้นล่ะค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนเห็นว่าเพื่อนคนนี้เป็นคนที่มีความขยันแล้วก็มุ่งมั่นมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วค่ะ รู้สึกชื่นชมในความยินดีที่เขาสามารถประสบความสำเร็จไปแต่ละขั้นในชีวิตค่ะ แล้วคุณเองล่ะคะ เวลาเห็นคนประสบความสำเร็จ ร่ำรวย หรือว่ามีชีวิตที่น่าอิจฉา คุณรู้สึกยังไงบ้าง มันจะมีคนบางประเภทค่ะ ที่ชอบที่จะพูดหรือว่าเปรยกับตัวเองว่า โอ้โห คนนี้โชคดีจังเลยเนอะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ทัศนคติแบบนี้แหละค่ะ ที่กำลังฉุดรั้งความก้าวหน้าของใครหลายๆคนเอาไว้ ซึ่งอาจจะหมายถึงตัวคุณเองด้วยในบางครั้งใช่ไหมคะ แน่นอนคำว่าโชคดี มันเป็นคำที่ดีมากๆ มันย่อมส่งผลทำให้ชีวิตของเราดำเนินไปในทิศทางที่ต่างกันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เป็นตัวบังคับ และก็คำว่าโชคดีหรือว่าคำว่าโชคนั้น สิ่งที่จะบังคับอย่างแท้จริงไม่ใช่คำว่าโชคนะคะ แต่มันคือคำว่า choice ค่ะ ชอช้างเหมือนกันออกเสียงใกล้เคียงกัน แต่ว่ามาดูค่ะว่ามันแตกต่างยังไงและส่งผลกับชีวิตของคนเรายังไง ถ้าพูดถึงข้อสอบที่ครูเก๋ทำให้นักเรียนต้องสอบในเวลากลางภาคปลายภาค คำว่า choice มันก็เปรียบเสมือนกับตัวเลือกในข้อสอบใช่ไหมคะ แต่ว่า choice ในที่นี้มันหมายถึงทางเลือกค่ะ ซึ่งทางเลือกที่ว่านี้มันจะเกิดขึ้นแทบจะทุกๆวันเลย หรือทุกชั่วโมง หรือจะว่าไปทุกนาทีทุกวินาทีด้วยซ้ำค่ะ ตั้งแต่เราเริ่มตื่นนอนขึ้นมาเลย เราต้องเลือกแล้วว่าเราจะนอนต่อ หรือว่าจะกดเลื่อนนาฬิกาปลุก หรือว่าจะคลุมโปงโดยไม่สนใจอะไร หรือจะลุกจากที่นอนเพื่อมานั่งทำสมาธิ หรือลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสาย หรือลุกไปออกกำลังกาย คุณสามารถที่จะใช้สิ่งนี้ที่เขาเรียกว่า choice ในการตัดสินใจตัวเองได้ในตอนเช้าเลยค่ะ หลังจากนั้นคุณก็จะต้องเลือกว่าคุณจะรับประทานอาหารอะไร ระหว่างสิ่งที่อร่อยถูกปากของคุณมาก กินทีไรก็รู้สึกฟินทุกที แต่หลังจากนั้นอาจจะต้องลำบากสุขภาพของคุณหน่อยนะคะ ยิ่งสิ่งบางอย่างคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ชอบ มันมีรสชาติธรรมดา แต่มันอาจจะดีต่อสุขภาพร่างกายของคุณก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ ที่เขาเรียกว่า choice หรือว่าทางเลือกของคุณ ต่อจากนั้นวันทั้งวันมันก็ยังจะมีตัวเลือกซ่อนอยู่ในกิจกรรมต่างๆของคุณมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเมื่อคุณเดินทางไปทำงาน วิธีการที่คุณจะทักทายหรือว่าพบปะกับผู้คน ระดับความทุ่มเทต่องานที่คุณได้รับตรงหน้า จำนวนเงินที่จะจ่ายให้กับสิ่งต่างๆในแต่ละวัน หรือว่าโซเชียลที่คุณจะดูแล้วมันจะทำให้คุณเสียเวลางานของคุณ เรื่องที่คุณจะคุย งานที่คุณจะนำเสนอเจ้านาย กิจกรรมที่คุณจะเล่นกับลูกๆกับครอบครัว หรือเรื่องต่างๆที่คุณจะทำในตอนที่คุณจะเข้านอน เห็นไหมคะ คุณมีตัวเลือกให้คุณได้ใช้ในการตัดสินใจตลอดทั้งวัน ทีนี้ตัวเลือกที่อยู่ในแต่ละวินาทีของแต่ละคนนี่แหละค่ะ ที่ส่งผลทำให้คนคนนั้นประสบความสำเร็จอย่างแตกต่างกัน ไม่ใช่เรื่องของโชคแล้วนะคะ ถ้าคุณเห็นเพื่อนของคุณที่เขาประสบความสำเร็จ หรือเห็นใครก็ตามที่คุณรู้สึกว่า โอ้ เห็นคนนี้ได้กระเป๋าใหม่ ซื้อมือถือใหม่ ออกรถใหม่ เลื่อนขั้นในเงินเดือน ทำอะไรต่อมีอะไรก้าวหน้าไปหมด ไม่ใช่เพราะว่าเขามีโชคช่วยหรอกค่ะ แต่เพราะเขามีช้อยส์หรือมีตัวเลือกในชีวิตของเขาที่เกิดจากการตัดสินใจของตัวของคนคนนั้นเองต่างหากล่ะคะ เพราะว่าในโลกนี้มันจะมีทั้งคนที่ด้อยโอกาส คนที่บ้านเป็นหนี้ คนที่ไม่มีพ่อแม่ คนที่บางคนประสบอุบัติเหตุ หรือว่าบางคนโดนทำร้าย หรือเกิดมาร่างกายไม่สมประกอบไม่ครบ 32 ที่ยังสามารถมีชีวิตที่ดีในบั้นปลายชีวิตได้ และก็สร้างตัวเองจนประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าในแต่ละวันเขาเลือกค่ะ เขาใช้ choice เขาไม่ได้ใช้โชค เขาเลือกที่จะคิดดี พูดดี ทำดี คบแต่คนดีๆ และที่สำคัญคว้าโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ในทางตรงกันข้าม โลกนี้ก็มีคนมากมายที่ได้รับมรดกมหาศาลจากพ่อแม่ ไม่ต้องมานั่งแบมือขอ ก็มีคนเอามาประเคนให้ มีอวัยวะครบ 32 มีครอบครัวที่พร้อมจะช่วยเหลือส่งเสียจนจบระดับปริญญา แต่สุดท้ายชีวิตก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ บางคนติดเหล้า บางคนติดยา บางคนเป็นหนี้ บางคนปาร์ตี้จนไม่เป็นผู้เป็นคน บางคนก็คือชีวิตล้มเหลวไปเลยตั้งแต่สมัยเรียน หรือบางคนก็มาล้มเหลวในตอนช่วงชีวิตทำงาน แล้วก็สร้างแต่ความวุ่นวายให้สังคม เพราะในแต่ละวันเขาเลือกคิด เลือกพูด เลือกทำ เลือกคบ แล้วก็เลือกคว้าแต่สิ่งที่ไม่ใช่โอกาสที่ดีในชีวิตนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะจะเห็นได้ว่าแม้ว่าคนคนหนึ่งจะเกิดมาโดยที่เขาโชคไม่ดี แต่ต่อจากนั้นมันคือการเลือกของเขา เลือกที่จะมีชีวิตที่ดี และเขาก็ทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นเรื่อยๆได้ ในทางกลับกัน ถ้าบางคนเกิดมาแล้วโชคดี แต่การเลือกหรือว่าการใช้ choice ในชีวิตที่ไม่ดี ชีวิตก็แย่ลงเรื่อยๆได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าความสำเร็จที่แท้จริงมันไม่ใช่สิ่งที่ใครได้มาโดยบังเอิญ แต่มันคือสิ่งที่คนคนหนึ่งตั้งใจเชิญมันเข้ามาในชีวิต ดังนั้นในแต่ละวัน คุณต้องตัดสินใจแล้วก็ใส่ใจตัวเลือกหรือว่า choice ในชีวิตของคุณให้มากขึ้นนะคะ ครูเก๋เชื่อว่าหลายๆคนทุกวันนี้คงสงสัย ว่าทำไมฉันไม่โชคดีแบบคนอื่นเขาบ้าง ทำไมคนนั้นเกิดมาแล้วรวยจัง คนนั้นเกิดมาแล้วสวยจัง คนนั้นเกิดมามีสามีที่ดีกว่าฉัน มีภรรยาที่น่ารักกว่าฉัน ถ้าคุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น คุณไม่มีทางที่จะเจอโชคดีได้เลย แต่ถ้าคุณหันกลับมามองที่ตัวคุณเอง คุณภูมิใจในสิ่งที่คุณมี ตอนนี้คุณมีอะไรคุณภูมิใจในสิ่งนั้น และคุณใช้สิ่งที่คุณมีนี่แหละค่ะ เห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านั้น ขอบคุณสิ่งเหล่านั้น และคิดว่านั่นคือโชคที่คุณได้รับ หลังจากนั้นก็เป็น choice หรือว่าเป็นตัวเลือกที่คุณจะต้องเลือกว่าจะใช้ชีวิตของคุณแบบไหน ตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่าง เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ แล้วคุณเองจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็มีความสุข โดยที่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร ครูเก๋เชื่อแน่ว่า คนที่เข้ามาฟังในพอดแคสต์ช่องของครูเก๋ น่าจะได้ประโยชน์กลับไปไม่มากก็น้อยนะคะ และถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรสามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชัน วันนี้สวัสดีค่ะ